รายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ที่กำลังตามหารถกระบะปีใหม่ๆ ไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเจ้าตัวกระบะ Toyota REVO Prerunner 4 ประตูยกสูงคุณพี่หน้าหมูป่าดีไซน์สวย ราคาหายไปจากป้ายแดงเกือบ 300,000 เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นเท่านั้นนะคะคุณพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ และวันนี้มานำเสนอรถกระบะปีใหม่คุณพี่ และอันนี้หน้าหมูป่าโคตรหล่อเลยนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณพี่ค่ะ สภาพสวยกริบเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพหนูรีบมาอัปเดตให้คุณพี่ได้ดูก่อนนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ที่ประมาณ 20,000 อยากได้รถกระบะ4ประตูยกสูงไว้ใช้งานสักคัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นเท่านั้น โอ้โห คุ้มมากนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Toyota REVO 2.4 นะคะ ตัวนี้เป็นตัวมิดด้วยนะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2020 นะคะคุณพี่ราคาคันนี้เสนอขายที่ 589,000 บาทนะคะคุณพี่ โอ้โห และสภาพรถคือสวยมากนะคุณพี่ เข้ามาดูกันได้เลยนะคะพี่ขาตัวนี้ที่เรียกว่าหน้าหมูป่าเพราะอะไร นี่ดีไซน์คล้ายๆกันเลย เหมือนจมูกหมูไหมสวยมาก ไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ ไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนมา ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ 5763 นะ โอ้ ป้ายสวยอยู่นะเนี่ย รอยบุบลักยิ้มไม่มีนะคะ สีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ คุณพี่ขาได้เป็นสีดำหล่อดุดันซะด้วยนะคะ ไฟด้านนี้เหมือนกันกรอบไฟเดิมไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ ได้ล้อแม็กนะเดิมแท้จากโรงงานตัวนี้ได้แม็กสี two-tone นะคะ นี่ตัวยางเดี๋ยวเต้นเช็คปียางให้ถ้าเป็นยางปีต่ำกว่าปี 2021 เนี่ยหนูเปลี่ยนให้หมดทั้ง 4 เส้นเลย ดูตัวโช้คด้านในเนี่ยค่ะคุณพี่โช้คด้านในเห็นไหมโช้คเดิมแท้จากโรงงานจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่เลยนะคะ ซุ้มล้อด้านในนะคะใต้ท้องรถนะคะ ไม่มีสนิมสักนิดเลย เพราะเป็นรถที่ใช้งานในกรุงเทพเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ไม่ใช่รถบ้านคุณพี่รถมือเดียวจริงๆ ประวัติศูนย์นะคะ ฝั่งด้านนี้ประตูด้านข้างเนี่ยเขาอาจจะติดสติกเกอร์นะของทางบริษัทอะไรต่างๆ มาเดี๋ยวเราต้องเก็บงานสีตรงสติกเกอร์ด้านข้างให้นะพี่ อันนี้ได้เห็นสภาพแรกเข้าแน่นอน หูกระจกนะคะเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย ปรับพับไฟฟ้าให้ได้ด้วยนะคะ คุณพี่ขานี่สวยเลย ที่เปิดประตูเนี่ยโครเมียมตรงนี้นะคะไม่มีลอกล่อนนะสภาพยังใหม่อยู่ กระจกทุกบานนะรอบคันจะเป็น part เดิมของ Toyota ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ คุณพี่นี่เห็นไหมนี่ Toyota ของแท้แน่นอนนะคะ ดูโครงสร้างนะคะเหลี่ยมสันหัวน็อตทางฝั่งประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายค่ะ ที่นั่งข้างๆคนขับนะคะ หัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขบานประตูจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่นะคะ ของเดิมนะตัวสีไม่มีการพ่นทำมาคุณพี่ขา สครับเพจด้านล่างโตโยต้าเนี่ยก็มีมาให้นี่คันนี้สวยมากนะฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตคมกริบชัดเจนนะคะตัวสีไม่มีการพ่นทำสีมาเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยค่ะคุณพี่นี่โครงสร้างเดิมของเขาหมดเลยนะเดี๋ยวพามาดูในส่วนของประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะคะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดโตโยต้าเพราะว่าเป็นกระจกที่มันแยกชิ้นนะ2 บานนี่ก็โตโยต้านี่ก็โตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาคุณพี่ของเราจะมีช่างมาตรวจสอบคุณภาพรถกว่า274 จุดด้วยค่ะคุณพี่คะรถเราเป็นรถที่คัดเกรด A เข้ามาเลยนะคะอ่ะดูในส่วนตรงนี้ค่ะเหลี่ยมสันหัวน็อตฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายค่ะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะสภาพแบบน่าใช้มากเห็นไหมคะ ไม่มีริ้วรอยเลยสักนิดนะจ๊ะ แล้วก็นี่ให้ดูนิดหนึ่งฝั่งซุ้มล้อด้านหลังยางอะไหล่นะคะยังมีให้ครบถ้วนนะคะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรมีมาให้นะพี่นะ คุ้มมากอันนี้ใครขับก็หล่อเน้นบรรทุกเน้นใช้งานเน้นแบบขนของคุณพี่ขาไฟด้านท้ายเนี่ยถ้าหน้าหมูป่าเนี่ยไฟท้ายปีใหม่ๆอ่ะเขาจะดีไซน์สวยตัวนี้เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะไม่ใช่แบบ LED นะคะคุณพี่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวทับทิมที่เวลา แสงไฟคันด้านหลังส่องเข้ามามันจะสะท้อนกลับนะคะคุณพี่นี่ ดีไซน์ไฟสวยมากแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะด้านท้ายมีมาให้กล้องถอยมีมาให้ครบถ้ามีกล้องถอยแปลว่าด้านหน้าต้องจอทัชสกรีนแน่นอนนี่เห็นปะ อ้าวเปิดให้ดูแม็กไลเนอร์ด้านหลัง feel แบบเหมือนรถขนเอกสารอะเพราะริ้วรอยการใช้งานของพวกแม็กไลเนอร์นะคะไม่มีรอยขีดข่วนเลยลูกค้าเดี๋ยวถ้าทำความสะอาดเดี๋ยวจะสปาใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะให้ดูนะโครงสร้างนะคะตรงฝาท้ายคุณพี่ค่ะหัวน็อตคมๆตัวสีเรียบรื่นค่ะคุณพี่ค่ะไม่มีรอยพ่นทำสีมานะคะแล้วก็นี่ท้ายไม่มีการเปลี่ยนรับประกันนะคะรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะคะเล่มทะเบียนเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายนะตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้ทั้งหมดเลยนะคะด้านนี้เหมือนกันนี่เห็นไหม หัวน็อตจะเป็นมาร์คสีฟ้าๆนะคะคุณพี่อันนี้คือจากโรงงานเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ โอ้โห พร้อมใช้พร้อมใช้มากมาดูในส่วนของฝั่งทางด้านคนขับขวามือตรงนี้ นี่ตัวรถสีดำเนี่ยเวลาเห็นกับแสงมันจะเห็นได้ชัดนะ เห็นไหมคะริ้วรอยไม่มีรอยขนแมวไม่มีสีประตูสม่ำเสมอเท่ากันไม่มีการเปลี่ยนมาคุณพี่ค่ะ หล่อมากคุณพี่เพราะปกติเนี่ยถ้าเราไปซื้อป้ายแดงอะรถกระบะจะราคาเกือบแตะล้านกันได้แล้วนะ มาดูทางประตูด้านหลังฝั่งขวาค่ะคุณพี่ค่ะกระจกนะคะตรงนี้ part เดิมโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนค่ะคุณพี่ ของเดิมเลยนะคะแล้วก็ให้ดูนะคุณพี่เหลี่ยมสันหัวน็อตนะฝั่งประตูทางด้านขวานะคะคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่ค่ะสภาพเดิมแท้จากโรงงานเลยถ้าเป็นตัว 2.4 มิตรเนี่ย ตัวเนี้ย ภายในของเขาคุณพี่คะ ภายในของเขาจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เห็นไหมสภาพเบาะยังใหม่อยู่เลยริ้วรอยไม่มีนะ ก่อนออกรถไปกางเต็นท์ก็จะสปาเบาะให้ใหม่เลย หลังคงหลังคานะ รอยอักขระเลขยันต์การเจิมไม่มีนะคะ คุณพี่เพราะว่าเขาเป็นรถหน่วยงานเนาะไม่ใช่รถบ้านนะคะ มาต่อกันที่ทางประตูฝั่งคนขับกันบ้าง นี่เลย นะแผงประตูด้านข้างนะคะตัวนี้นะกระจกเปิดออโต้ทางฝั่งคนขับหูกระจกปรับพับไฟฟ้า ก็ปรับได้2 step นะ ไม่ได้พับออโต้นะลูกค้าเราต้องปรับเองนะเรียมสันหัวน็อตนะทางฝั่งประตูคนขับนะตรงนี้นะคมกริบชัดเจนเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะไขตัวสีเรียบเรื่นสม่ำเสมอเท่ากันนะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ คุณพี่ขาและหนูให้ดูนะ เบาะด้านในนะคะ สภาพเบาะคือยังสวยอยู่เลยนะคะ เบาะไม่มีล้มค่ะคุณพี่เนี่ยด้านข้างเวลาเข้าออกบ่อยๆใช่ไหมเบาะตรงเนี้ยมันจะล้มนะเราดูสังเกตจากเลขไมล์การใช้งานสังเกตจากตัวเนื้อเบาะก็ได้นะคะคุณพี่ค่ะว่าเขาใช้งานมาน้อยมันเป็นยังไง อยากให้เข้ามาดูรถจริงๆที่บริษัทนะคุณพี่จะได้แบบเอ้ย มันว้าวจริงอย่างที่พูดในคลิปหรือเปล่านะคะพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังนะคะได้เป็นมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะควบคุมเครื่องเสียงได้ พร้อมตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เดิมแท้นะคะคุณพี่ เดี๋ยวหนูขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูก่อน นะดูเลขไมล์ เหยียบคลัตช์ด้วยนะเพราะคันนี้เกียร์ธรรมดา นี่ หน้าปัดหน้าจอตัวนี้นะคะ จะได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะคะคุณพี่ โอ้คันนี้ไมล์ไม่เยอะนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 โลเท่านั้น คือปกติเฉลี่ยการใช้งานต่อปีประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะคะ คุณพี่คะตัวนี้นี่ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์สวยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจอ Android นะ อันเนี้ย ติดตั้งมันจอ Android มา ก็สามารถเชื่อมต่อพวกบลูทูธอะไรได้ มีเนด้วยนะเนี่ย นี่ เนวิเปิดผ่าน Google โอเค ไม่ยอมเปิดให้ล่ะ <laughs> ตัวนี้พวกค้นหาอะไรก็คือจะผ่านทาง Google ได้หมดเลยนะคะ จอเล่นง่ายมากๆ ตั้งค่าเหมือนใช้งานโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ นี่ลูกเล่นเขามีมาเยอะ ปึ๊บ มีเนให้ มีบลูทูธให้นะคะ อันนี้แกลเลอรี่อะไรต่างๆ เล่นให้เหมือนโทรศัพท์เลย Play Store มีมาให้ดู YouTube ได้ด้วยนะ เอาสิ จอขนาดนี้ option เล่นได้แบบนี้เปิดการ์ตูนได้ปะเนี่ย <laughs> นะคะ อันเนี้ยน่าจะแบบเหมือนลิงก์กับโทรศัพท์ของเราก่อนนะคะ เพื่อจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะคุณพี่ แต่ลูกเล่นเขาเล่นได้เยอะอยู่นะ ที่ติดจอแบบนี้มานะคะ แอร์เนี่ยยังเย็นฉ่ำถึงใจแน่นอนพี่ก่อนออกรถไปเนี่ยเปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะคุณพี่ นี่ตัวเกียร์นะคะ เดี๋ยวหนูดูเรื่องหัวเกียร์ถ้ามันลอกล่อนอย่างเงี้ยหนูก็ทำการเก็บงานแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะนี่ สภาพเกียร์สวยๆเลย มีปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมันและ Power Mode นะคะ ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะคุณพี่ และภายในเนี่ยพวกรถหน่วยงานพวกนี้รอยเจิมจะไม่มีนะ นี่เห็นปะ สวยมาก ไฟใช้งานได้ตามปกติทุกจุดทุกดวงเลยนะคะ ดู คู่มือนะคะ มีติดกับตัวรถไว้อยู่แล้วนะคะ ยกเว้นแค่อย่างเดียวคือ Book Service นะคะ เราจะไม่ได้เก็บไว้นะ ก็เวลาเอาเข้ามาเขาก็จะเก็บไปนะคะคุณพี่ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพามาชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยมันจะใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์รีวิวไหมนะคะ มาดูกันเลย นี่ เครื่องยังใหม่เครื่องยังแน่นอยู่เลยคุณพี่คะด้านหน้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์แบบ 2.4 ค่ะคุณพี่ฝาครอบเครื่องยังกิ๊บๆเลย ข้อต่อสายไฟต่างๆนะคะคุณพี่คะไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะเนาะและนี่คุณพี่เลขโค้ดเครื่องที่คุณพี่แบบได้รับอะตัวเครื่องไม่มีการเปลี่ยนยกเครื่องมาเลขเครื่องตรวจสอบได้ตามเล่มเลยนะคะ คือสเปคเดิมของเขาเลย กระเป๋าใส่ของเหลวยังเป็นสีขาวขุ่นอยู่แปลว่ารถคันนี้คือใช้งานไม่ใช่รถจอดนะ ถ้ารถจอดมันจะแบบออกเหลืองมากนะคุณพี่นะสังเกตได้จากทางด้านหน้าฝาหม้อนงหม้อน้ำนะกิ๊บๆเลย ข้อต่อต่างๆเนี่ยก็จะมีจุด mark ไว้นะคะว่าเราไม่มีการถอดออกมานะคะคุณพี่ โครงสร้างนะคะฝากระโปรงด้านหน้าฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะเรียมสารตัวน็อตเห็นไหมคะจากหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะไขเลยนะคะคุณพี่คะสีเดิมๆนะคะนี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดไฟแท้ไฟเดิมจะเป็นของไทยคุยโตะถ้าเวลาเปลี่ยนไฟหน้ามาเขาจะให้เป็นของเทียบนะนี่ อันนี้ของเดิมจะเป็นโค้ดนี้นะคะคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวค่ะคุณพี่ค่ะให้ดูเลย ฝั่งด้านนี้เหมือนกัน ของเดิมนะคะไม่มีการเปลี่ยนไฟหน้าแผ่นเพจนะคะยังอยู่ทางด้านล่างฝั่งขวามือตรงนี้นะคะแผ่นเพจก็ไม่มีชำรุดค่ะป้ายมอก.มาตรฐานจากโรงงานนะเรายังมีติดตั้งมาให้เลยนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตนะคะทางฝั่งประตูทางฝั่งฝากระโปรงด้านหน้าขวามือตรงนี้นะคะ รอยแกะไขไม่มีฝากระโปรงตรงเนี้ยก็ไม่มีรอยทำสีสีเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันมาลูบดูได้เลยจุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานเรียงรายแบบนี้นะคะถ้ามีการทำสีตัวเนี้ยกลมๆเนี่ยจะตื้นขึ้นเราจะเห็นได้ชัดเลยนะคุณพี่ดูได้ตาเปล่าก็ยังได้เลยซีลยางใช้งานได้ตามปกติยังไม่เสื่อมสภาพยังไม่แข็งยังไม่ยุ่ยนะคุณพี่เนี่ยดูดิ ใช้ได้ปกติเลยแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดค่ะคุณพี่รถคันนี้คือพร้อมรอคุณพี่ละพร้อมใช้งานเลยถ้าพี่อยากได้รถกระบะนะคะมือสองสภาพกิ๊บๆสักคันนะคันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดนะปีใหม่ๆหนูเริ่มอัปเดตกันเข้ามาแล้วนะคะขอย้ำกันอีกทีนะคันนี้เป็นกระบะ Toyota REVO Prerunner 2.4e นะ 2.4 MID นะคะตัวนี้ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 โลราคาเสนอขายอยู่ที่ 89,000 รายได้ 20,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นสนใจไหม ถ้าสนใจนะคะติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยปึ๊บนะ ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แอดมินของทางบริษัทเพชรยนต์นะ รอตอบคุณพี่ตลอด 24 ชั่วโมงเลย และอย่าลืมบอกในคลิปนะว่าดูน้องกางเต็นท์มานะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะมาอัปเดตรถกระบะรถครอบครัว หรือรถปีใหม่ไม่น้อยอะไรอีกนะคะรอชมมาได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบาย